สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
สืบเนื่องจากการปลุกระดมรวมตัวสร้างความวุ่นวายเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานำโดยนายยิ่งชีพ อัชฌานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอว์ และนายสมยศ พฤกษาเกษมสุข อดีตผู้ต้องขังคดีอาญาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงโดยนอกจากจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ร่วมลงชื่อยกเลิกมาตรา 112 ให้ได้มากที่สุดแล้วยังมีการเดินสายยื่นคำร้องอัยการสูงสุดเพื่อส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาว่าคำวินิจฉัยเดิมเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่รวมถึงจะมีการฟ้องร้องคดีต่อศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อเอาผิดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในกรณีใช้อำนาจโดยมิชอบสิ่งที่พบเจอในพื้นที่การชุมนุมคือการติดป้ายข้อความล้มล้างสถาบันกษัตริย์อย่างโจ่งแจ้งจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการปลดออกทำให้กลุ่มมวลชนไม่พอใจตามด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและมีการขว้างปาสิ่งของเข้าใส่ทั้งๆที่รู้ว่าป้ายดังกล่าวเข้าข่ายผิดกฎหมายขณะที่นายสมยศ พฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างประกันตัวแถลงจุดยืนเดิมๆทั้งการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่และการปฏิรูปสถาบันทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองพร้อมระบุปี 2565 หรือปีหน้าจะเป็นปีทองของการชุมนุมไม่เพียงในกรุงเทพแต่จะมีการจัดกิจกรรมในต่างจังหวัดด้วยก่อนจะยุติการชุมนุมโดยมีกลุ่มทะลุแก๊สรวมตัวขี่รถจักรยานยนต์ออกจากพื้นที่การชุมนุม ล่าสุดดร.เสรีวงษ์มณฑาผู้ดำเนินรายการทางสถานี TOPNEWS ได้แสดงความเห็นถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าการชุมนุมตามจุดต่างๆเมื่อวานนี้เป็นการลองดีกับการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยเป็นการฝืนคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ห้ามไม่ให้กลุ่มเครือข่ายผู้ชุมนุมดำเนินการอย่างที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าที่ผ่านมานั้นการชุมนุมมีเจตนาล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และห้ามไม่ให้ทำอีกคำวินิจฉัยดังกล่าวผูกพันทุกองค์กรผู้ชุมนุมอ้างสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธแต่เนื้อหาในการปราศัยและข้อเรียกร้องก็ยังมีเรื่องของการล้มล้างสถาบันเช่นเคยยังเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และยกเลิกมาตรา 112 รัฐบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคงเห็นนะว่าเขาออกมาลองดีดูว่าเจ้าหน้าที่จะทำอะไรพวกเขาได้บ้างอย่าลืมว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันท่านด้วยนะคะอย่าเพิกเฉยละเลยการปฏิบัติหน้าที่อย่าบอกนะว่าท่านไม่เห็นป้ายที่ผู้ชุมนุมเขียนหรือไม่ได้ยินคำปราศัยอย่าปล่อยให้คนทำผิดท้าทายกฎหมายแบบนี้เลยประชาชนจะหมดศรัทธา การที่พวกเขายังมีพฤติกรรมต่างๆแบบนี้อยู่แสดงว่าหัวขบวนยังไม่ยอมหยุด และยังพร้อมที่จะปั่นหัวผู้ที่ออกมาชุมนุม ด้วยข้อมูลที่บิดเบือนและการให้ผลประโยชน์แก่ผู้ชุมนุม ประชาชนกำลังรอดูการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆอยู่ อย่าให้ประชาชนผิดหวัง อย่าให้ผู้ชุมนุมมองว่าพวกท่านไม่มีน้ำยา แล้วออกมาชุมนุมรายวันแล้วไม่โดนอะไรเลย แก่นของการชุมนุมของพวกเขานั้นชัดเจนมากว่า มุ่งมั่นที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกเขาพูดชัดเจนทั้งปราศัยทั้งเขียนป้ายและข้อเรียกร้อง แม้จะใช้คำว่าปฏิรูปแต่เนื้อหามันคือล้มล้าง หวังว่าวันนี้เปิดทำการแล้วเราคงได้เห็นการเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ อย่าให้ประชาชนหมดศรัทธา หมดแรง ที่จะสนับสนุนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเลยนะคะ